สับสไครต์กันด้วยนะคะแก้มใสปวดฟันกระต่ายแก้มใสไม่พูดไม่จาเมื่อก่อนเริงร่าหน้าตาแจ่มใสแต่มาวันนี้ดูสิเปลี่ยนไปใครทำอะไรแก้มใสเพื่อนเรา เพื่อนเพื่อนสงสัยทำไมหน้าเศร้าหรือว่าเธอเหงาบอกเรามาทีกระต่ายสายหน้าก้าวขาเดินหนีไม่พูดพาทีเดินหนีหน้างอเพื่อน,เพ,อนเพื่อนปรึกษาหาทางสืบต่อทำอย่างไรหนอไม่อยากรอรี เพื่อนจึงแอบย่องตามมองท่าทีแก้มใสเดินหนีลุกรีลุกรดนเจ้าหมูแอบจ้องมองอย่างซุกซนสังเกตเวียนวนอดทนแอบมองเอ๊ะนี่แก้มใสทำไมเธอแก้มป่องแก้มใสปิดป้องแถมร้องโวยวาย บอกฉันปวดฟันไม่หันทักทายเพราะไม่สบายฟันกลายเป็นรูแก้มใสแก้มโยร้องโหหน้ายู่เมื่อเพื่อนได้รู้บอกสู้ด้วยกันหาหมอรักษาแล้วมาแปรงฟันเช้าเย็นทุกวันให้ฟันแข็งแรง จากนั้นแก้มใสใส่ใจจัดแจ้งทุกวันต้องแปรงเพื่อนส่งแรงใจตอนนี้หายปวดยิ้มอวดฟันได้เพื่อนๆนดีใจแก้มใสสุขใจเอ้ยเด็กๆอย่าลืมแปรงฟันกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะปวดฟันเหมือนกระต่ายแก้มใสกันเอานะ